สาธุ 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 บัดนี้วันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบสอง ที่ข้าพเจ้านายอัครชัยทาสี รหัส สามหกหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทบทสวดมนต์อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปรินิพุตโตคุณหิทระมาโทนานิปรมิหิจทิสติยวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตภุเชมิ รัตนันตยังธัมมังจารามิโสทินา สมันตาจักกะวะเพสุอันตราหัจฉันตุเทวตาสธัมมังมุนิราชสุนันตุ สังฆโมคถังสังเคกเปจรูเปสิริศีลกตเต จันตาริเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุวะนะ ขะหะเน เคหะวัตถุมิหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชรัฐระวิสเมยักขะคัมภปนาคาตินหันตาสันติเกยังมุนิวะระวะชนังสาธโวเมสุนันตุธัมมสวนกโรอยวะพันตาธัมมสวนกโรอยวะพันตาธัมมสวนกโรอยวะพันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจนะโสทีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจนะโสทีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจนะโสทีเมโหตุ สัพพทา พุทธังนะเมรตะภูตะสารีรจิตังธัมมังนะเมรตะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรตะภูตะสูสีรทิถิง เอตังนะเมติรัตนังรัตนันตยวหังสมาสโมสาริตะวิถุ วิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคะปะสัมปะวันตังอสมิตะยัมหิปิตะเทวะตะทา ยะถาติทันเทเอกังวินาตถิตะเรสมะสัมภา สัมภาเวนะโรเกกะทาจิจิจิเรน จะปตุภูตังคัมภีรยนะวิชยังอาทิตุสถังวิโยหิปฏิตะชะเนหิ วิชัญญรูปังโรกัมหิเกหิจิกะถุนกะทัน จะจุปะรัพพินิยังเกสัญจิสุถุงวิธิตังคุณกายตายะนะเมหิเยวะชนะตายะสุวินสุตัมปิสุมุปัชตังนะมาสิสุทธะปะสาทะทานังปุญญาธิกานะมะสมุตตะมะมุตยะภูมังทุกขาปมุจจะมุขาสรนัง คาตนังปุชาระเหสุ ยะเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัญชิกริยายุปนิสันสะ ยักถังสัมมากิเรสมะระโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเรหิปะเสวนียังปเนหิจปิสรนังขตาขมามิยะเมวะตัสมาหิตังติรนังสารนังขตัมหะ รันติทิวังคณเนสุนมัสสามานาปุเชมะจะปิสัสตังสุปสันนจิตตาตถานุปริจาริยาสทารตาจะปุญญนะตถะสุเกสุกะเตนะสุขีภเวมุเตชเตชนะ ตัสสะจะทะสทาปิสวันทีโหนตุเยเจทะธรรมวินะยัมหิปมาณปุโตโรกุตรายพิสมายโยนิอโตสุพุนมังตัสโสปะนิสยะจะยายะอายัมปิโหนตุวัตุตเยปริจิตโตสุปสาทากโร โยจักกุมาโมหมาราปภัตโกสามังวุพุทโธสุกโตวิมุตโตปนัสสะปัสสาวินิโมชยันโตปะเปสิขีมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรตังศิรสานามามิโรกสะนันจะวินายะกันจะตันเตสาเตชยสิทธิโหนตุสพันตตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมชโยโยวิยะตัสสะสัตถุเทสเท โลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมทะรัทัสสะธารีสตาวโหสันติกโรสิจินโนธัมมังวรตังศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตะทาหังตันเตสาเตชยสิทธิโหนตุสพันตรายาจะวินาสเมนตุสธัมมะเสนาสุกตานุโคโยโรคสะปปูปะกิเรชะเสตาสันโตชะยังสันตินิโยชโกจะ สวกขาตะธัมมังวิทตังกโรติสังฆังวิทตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีละทิถิงตันเตสาเตชยสิทธิโหนตุสพันจตรายาจะวินาสเมนตุนะโมอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสกขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสปิทุทธสีรันทิติโนนะโมโอมาตายารัทสะรัตนยสะสาธุกังนะโมโอมะกติตสะตัสสะวัตถุยสปินะโมกรัมปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปัทวานะโมการุภาเวนะสมถิโหนตุสัพพทานะโมกรังสะเตชนะวิหิมหิโหมิเตชวาเอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกัปปิลพุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะเสถิงปัจจะเมตหิภิกขุสเตหิสเปเหวาอรหันตหิทัสหิจาโรกาทตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปติตาโหนติภควตังทัสสนยาภิกขุสังฆจะอาระโหจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวนังเอตระโหสิอายังโข ภควาสังเกสุวิหารติกัปปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะเสถิงปัจจมัตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจารุกาทัตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสสนยะภิกขุสังฆจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะมยะมาอุปสังมิตวะภควันโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามติอนาโขตาเทวตาสยถาปินะมะภารวาปุระโสสมิทิตังวาพาหังปัสสริยะปัจฉาริตังวาพาหังสมิทยะเอวะเมวะสุทาวิ สุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควันโตปุระโตปะตุระหงสุเอทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทันสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยปะวนัสมิงเทวกายาสมกตาอคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปารชิตาสังคติอาทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิตระภิกขโวสมถังสุอิตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอิทะเรอินทริยานิลขันติปฏิตาติอาโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเชตวา สีลังเชตวาปริขังอิทะขีลังโอหันจะมะเมชาเตจรันติสุทัพวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสุนคาติอาทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตขมิสันติอปะยะภูมิงมหายะมนุสังเทหังทิวกายังปะ ริปูเรสันติติอาทโขภควา ภิกขุอมันเตสิเยปุญญนะภิกขเวทะสาโสโรกาธาสุเทวตาสันนิปริตาโหติตถาคตังทัสสนยภิกขุภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปะระมยวะเทวตาสันนิปริตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตะมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปะมะระยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกยานังนามามิกิตะยิสมิภิกขเวเทวกยานังนามามิทันทิสามิภิกขเวเทวกยานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสินสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สีโรกมนุกัสมิยถากุมาตทัสสิตาเยสิตาสริคัมพรังปหิตตาสมหินาปุถุสีหาวะสาลินาโอโรมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะ นะสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปจะชาเตยรวาวะเนกปิรวัฏเวตะโตอมตยิสัทธาสาวเกสันเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาทาภิกโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวะพุทธสาสาสนังสะเตสามปตุระหงยานังอะมนุสานัสนังอเปเกสตะมัทหง สหัสสังอัฏฐสันตลิงสตังเอเกสาสนังอะมนุสานาพัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสภาพุตาอหงตัจจะสพังอภิญญาภวคิตวานาจักกุมาตโตอมัญญิสัทธาสาวเกสัตเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาทาภิกโวเยโวหังกิตตะยสมิคิราหิอนุปมโส ตตสหัสสาวะยะขากุมังกปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสโนมุทมนาภิกมุภิกุนังสามิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายะขานันตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสโน โมทัมมนาภิกมุภิกุนังสามิติงวนังสตาคิลาติสหัสสายักขานันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสามิติงวนังอิเจเตโสภัสสหัสสายักขานันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัจจชตายักขานันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสามิติงวนังกุมิโรสกาหิโกเวปุรสะนิเวสนังภิ วินโยนังสตะสหัสสังยะขานังปะเยรูปะสติกุมิโรสกาหิโกโสปะคะสามิติงวนังปุริมัจจะทิสังราชาทัตตาทัตโทปัสสาสติคัมพัฒนังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโว อินทามานามหพราอิทิมันโตชุติมันโตวัฒมันโตยสัสโนโมทมนาภิกมุภิกุนังสามิติงวนังทักขินาจาทิสังราชาวิรุมโหตัปปะสาสติกุมพัฒนังทิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตสาภาโว อินทามนามหาภราอินทิมันโตชุติมันโต วัตมันโตชาสิโนวัฒมนาภิกมุภินังสามิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินะ นาคตังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโว อินทมนามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวัฒมันโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกมุภินังสามิติงวนังอุตตรัจจทิสังราชากุวิโลตปะสาสติยะขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะปะหาโวอินทมนามหาปราอินทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตอินทสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสามิติมนังปุริมะทิสังทัตตาหโททักขินนะวิรูภโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลละมานาอัฏฐสุวะเนกปิลพัทเว เนสังวินมยาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเกนถุวิเกนถุวิภูจะวิพุโตสหะจันทโนกัมมะเสโถจะกินุมัถุนิมัถุจะปะนันโทอุปมโยจะเทวสุโตจะมัตตริจิตตาเสโนจะคัมภโพมโพรชาชะโนสะโพอาคูปจัสสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคัมภพาสหราชุภิโมทัมมนาภิกมุภิกุนังสามิติมุนังอาทโขนภาสานาคา เมสาลาสหตัญชกากัมภรัสตาราอาคูปายคาสหยติภิยะมุนาทัตตะทัตถาจะอา อาคูนาคายสัสสิโน เอรามโนมหานาโค โสปะคะสามิติงวนังเยนะคราเชสหสาหารันติ ทิพาทิสาปะขิวิสุทธจักขุเวหายะสา เตวนะมัชฌิมะปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามัง อภยันตถานาคราชานะมาสิสุปนโตเขมมะสิพุทโธ สันหิวจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสนะมะกังสุพุทธังชิตา วชิระหัตเถนะสุมุถังอสุราชิตาภัตโรวะสะ ภา วาสะวเสเต อินทมันโตชุติมันโต อินทิมันโตยสัสสิโนครกันชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาวิปัจจติสุติติจะมหาราโทนะมุจิสหสันตจะภาริบุตนังทัพเพเวโรจะนามกาสันไนหิตวาภาริงเสนังราหุพัทธมุปะคามงสมโย ธานิพันทันเตภิกุนังสามิติงวนังอโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากยิกาเทอาคูเทวายะสัสสิโนเทเสเตรัสถากายาสัพเพนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยะสัสสิโนโมทมนาภิกมุภิกุนังสามิติงวนังเวถูจะเทวาสหรีจะอัสมาจะเทเวยะมาจันทันสุปนิสาเทวาจันทมคูปรกิตตาสุเรนสุปนิสาเทวาสุริยมคูปรกิตตานักขตานิปรกิตวาอาคูมันวะราหกาวสุนังวัสโวเสโถสกโกปคาปุริทโทเสเสเตสถากายาสัพเพนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสโนโมทมนาภิกมุภิกนังสามิติมนะอาทโขสหปูเทวาชระมัคคิสิขาริวะอธิตกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสโนวรุณาสหพัมมาจะอุอาจุตาจะอเนชกาสูเรยยะรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนเทเสเตสถากายาสัพเพนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสโนโมทมนาภิกมุภิกนังสามิติงวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตมากินทามทุสิกาอาคูอาคูมโนทุสิกาอาราคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาเวสิโน มาราคามหาปราคาอาคูเทวายาสัสสิโนเทเสเตสถากายาสพเพนนาตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนมุทามนาภิกโมภิกังสามิติมนังสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคันอาสาสหะโอทาตะไคหาปโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสถาไมตาหารคชาวิสกาจะยสัสสิโนทะนยังอาคาปัชุโนโยทิสาอะ อภิวสติเทสเตสถากายาสพเพนะตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสามิติงวนังคิมยรุสตายามากันทกาจะยสสิโนสัมพิตการมาเสถาโสตินามาจะอาสวานิมานาราติโนอาคูอัฏฐโขปารินิมิตาเทสเตสถากายาสัพเพนะตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสามิติงวนังสันเทเตเทวนิกายาสัพเพนันตาวิโนนะมันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยจะทิสาสหะปวุฒชาติมาคิรังโอคันตินะมะนาสวังทักขิโมคาตรังนาคังจันทวังอาสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมโรติโสจะโสปะคะสามิติงวนังสหสะพัมมะโรกนังมหาพัมมะวิตถาติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยะสสิโสเทสทะอิสราอาคูปเจกวะสะวัติโนเตสัญจะมัชฌิมะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมนาเสนาภิกมิปัญจกันหาสะมัทิยัง เอทะคันทะพัทธะ ลาเคนะพัทธมัตถุโว สมันตาปริวาเถระมะโว มุจินทะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันทะเสนังอเปชยิปนินาตระมหัญจะสรังกตวนะเพระวังยถาปวุชโกเมโขธนะยันโตสุวิจุโกตถาโสปะวุต ปัจจุทาวติ สังกุโทอัสยังวะเสตัจจะสพังอภิเนยะภาวะกิตวนะจักขุมาตาโตอมติสถาสาวเกสารเนระเตมะระเสนาภิกันตาเตวิชนะทะภิกขโวเตจะอัปตะมะกรุงเตจะอัป อาตัปปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสาสนังวิตะราเคหิปะกมุงเนสังโรมปิอัชยุงสัพเพวิชิตะสังคมาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนะชะเนสุตาติอาเสวนาจะพรนังปฏิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคณมุตตมังปฏิรูปะเถสะโวสะ ปฏิรูปะเถสะวะโสจะ ปุเพกตะปุญญาตาสอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคณมุตตมังพาหุสันนันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจะวะจะเอตัมมังคณมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสะสังฆโหอนากุราจกัมมตาเอตัมมังคณมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยะตะกันกานันจะสังฆโหอนวชานิกัมมานิเอตัมมังคณมุตตมังอรติเวรติปาปามัชฌปนาสัญญโมอัปปะมันโทจะธัมเมสุเอตัมมังคณมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุทีจะกะตัญญุตากะเรนะธัมมสวนังเอตัมมังคณมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมสากัญชาเอตัมมังคณมุตตมังตะโปจะธัมมจาริยัญจะอริยสัจจนะทัสนังนิพพานะสันสิกริยาจะเอตัมมังคณมุตตมังพุทธันจะโรกะธัมเมหิจิตตังยสะนะกัปปติโอสังกังวิริชังเขมังเอตัมมังคณมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัมพันธมะปะราชิตาสัมพันธโสถิงคันชติตันเตสังมคารมุตตะมันติยังกิจิวิตังอิทวาหัวรังวาสังเคสุวายังรัตนังปะนินังนะโนสมัน นัตถิตถาคะคะ เตนะอิทัมปิพุทเทตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสมพันธิโหนตุขยังวิรคังอมตังปานิตังยทัสมา มะคาสัญญามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันติกินจิอิทัมปิธัมเมตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสมพันธิโหนตุ ยังพุทธเศโธปริวันนยีสุจิงสมาธินานันตริกัญญะมหุงสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมตนังปานินังเอเตนะสัจจนะสมาธิโหนตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสถาจันตาริเอดานิปุคานิโหนติเตเทขินยาสุขตสะสาวกาเอ เตสุทินานิมหาภรานิอิทัมปิสังเคตนังปานินังเอเตนะสัจจนะสมาธิโหนตุเยสุปะ ยุตตามนาสาหัพเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิคันหะรัฐามุถานิพุติงพุชฌะมานาอิทัมปิสังเคตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสมพันธิโหนตุขีนังปุรนังนะวังนัตถิสัมภวังวิรันตจิตตายะติเกภาวิสมิงเตชินะพิชาอวิรูปิฉันทานิพพันติธีรายถาเยยัมปฏิโปอิทัมปิสังเคตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะโสภนิโหนตุอัตตาหเวชิตังไสโยวาจยังอัตราปัชชะอัตตทันตสะโพธสะนิจังสัญญตะจาริโนนิวะเทโวจะคัมภโพนะมาโรสหพามุนาชิตังอปาชิตังกาลิยากะยิราตถารูปสะสันตุโนภสิตะมิถัง เตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเถนะเอถะตุมเหมาอนุสวะเนมะ อนุสเวนะมาปรัมมะปะ รายาระยะมาอิติกิระยามา ยะมาปิกะกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยะขะเหนะมาอากา ละปะริวิตะเกนะมาทิสินิสมานาคติยามาพัมภารูปะตายะมาสัมมโนโนคารุยะถาตุมเมเหอัตนาวะชาเนยยะ ถะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญคาระหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสวันตันติอัฏฐตุมเมเหปะชะหายาถะยะถา ตุมเหอัตนวะชายเนยยะ ชายเนยยาถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปสันถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะทุขายะสวันตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปชะวิหารยาถาติ อุปานิยติชีวิตะมัมปะมยุงชลูปนิตสะนาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามโนปุญญานิกะยิราธะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตะมัมปะยังชลูปนิตสะนาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามโนโรกมิสังปัชเหสันติเปโขยุทธกยนะสังยโมปัจจยะอุทะเตระสาตังตัสสะเปตสะตุขายะโหนติยังชีวมโนปกะโรติบุญญังธัมโมหเวรกันติมนมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะ มะวะหานิเอสังนิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคันสติธัมมจารีสัมเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายปัจจติอัฏฐนิมพินทติทุกเขอสัมมโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยะถาปัญญายปัจจติอัฏฐนิมพินทติทุกเขอสัมมโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนันตาติยะถาปัญญายปัจจติอัฏฐนิมพินทติทุกเขอสัมมโขวิสุทธิยาอปันนกถานะเมเกทุกยังอาหุงตาติกาเอตทัญญะเมทวีตังคันหายะอุปนกังพาหัง พาหุงเวสรนังยันติปัปพาตานิวนานิจะอารามลุขะเจตยานิมนุสสาพยตัสสิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนะมุตตมังเนตังสนะมาคมะสัพพทุกขาปมุญจันติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัพปัญญะปัจจติทุกขังคุขสะมุปปะถังทุกขสะอาจะอติกมังอริยัญจะอถังคิกังทุกุปะสะมะคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสนะมุตตมังเอตังสนะมาคมะสัพพทุกขาปมนจันติอติตังนันวาคะมายะนปิตนปฏิกังขีอนาคตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยะถาตีตังปหินันตังอปนัน ตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันจะโยธัมมังตถาอัตถวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุภรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งความ ธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญนั้น ธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจจะมาตัมปังโกชัญญามรณังสุเวพึงความเพียรเสียในวิแลใครเล่าดูความตายวันพรุ่งหาหิโนสักรันเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความผิดเพี้ยนกับผู้มีเสนามัจจุราชผู้มีเสนานั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงโอหันตะมะตันทิตัง ตังเวพันเทกรันโตติสังโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกผู้บุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แล ชราธรรมโมมิชละชะรังอนัตติโต เรามีความแก่ธรรมดาจะล้นความแก่ไปไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมิหิพยาธิอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล้นความเจ็บไข้ไปไปไม่ได้ มรณะธรรมโมมิหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้นความตายไปไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมานาเปหินาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือเวลาต้องพลัดพรากจากของรักของเราเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสะโกมิหิธัมมทายโทกัมมโยธานิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตน เรามีกรรมผู้ให้ผลผล เรามีกรรมเป็นอันเกิด เรามีกรรมผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรรมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายโยโทภวิสามิ เราทำกรรมนั้นไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือเวลาจะต้องรับผลนั้นสืบไป เอวังอัมหิอภินหังปัจจะเวคิตัมพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทิน ทุกคำปัจจานิทุขาพยามปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาหินิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอมหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทานันตุสัทธายะสีรังละคันตุสัพพทาภวานะภวานาพิรตาโหนตุคันจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรัมปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะระขันพันธามิสัพพโส ยาเทวตาสันติ วิหาระวิชนีถูเปคาเรโพธิคลิงโพธิคาเรตหิงตหิงตาธรรมะทานินะภวันตุปุชิตาโสถิงกรนเตหะ วิหาระมัทะเลเถราจะมัชฌิมะนาวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสากาขมาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานุภูตาสุขิตาภวันตุเตชะระ ภุชา เยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสัมเพปิทุกขสะกรนตุสังขยังถาตุจิรังสัตตังธัมโมธัมมทาราชบุคราสังโฆหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุถิงสัมปันปูเนยามา มะธัมเมอริยัมปะเวทิเต บุญญาสิทานิกตันสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภคิโนหนตุตัสสัตตานันตะปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาเบตาโยทิฏฐาเมจาปิยะทิฏฐาวาอันเยมชิตะเวนิโนสันตาติทันติโลกัสมิงเตกุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจะตุโวกราสังสนันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตชะยังเยจิมังนปาชานันติเทวาเนสังนิเว ทะยุง มยาทินนะบุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาหนตุอเวราสุขชีวโนเขมัปปะทันจะปปันตุเตสสาชิตมะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในบัดนี้และเห็นบุญอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าที่เป็นรักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดภพภูมิสามเกิดเมื่อสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาในเถิดก็สัตว์ทั้งหลาย ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรเหมือนกันขอจงอยู่เย็นเป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางเกษมสารขอความหวังดีของสัตว์ทั้งหลายนั้นจงสำเร็จ ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถานี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านายอัครชัยทาสีขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรมขอเทวเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาบุญในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งปริเวนาโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในภาคฐานต่างขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ด้วยทุกๆประการเทอญสาธุสาธุสาธุ สาธุ